One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับทุกวันที่ 15 ของเดือนกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้จัดกิจกรรมการงดให้บริการถุงพลาสติกเริ่มจากห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่และร้านสะดวกซื้อนะครับโดยเริ่มดำเนินการมาแล้วตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาวันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับที่ได้จัดกิจกรรมนี้ตามนโยบายรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติกและโฟมของรัฐบาลพบว่าประชาชนส่วนหนึ่งนั้นให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะว่าตระหนักถึงปัญหาขยะถุงพลาสติกที่กำจัดยากเพราะฉะนั้นจึงอยากรณรงค์ให้ทุกคนนั้นช่วยกันลดการใช้ถุงพลาสติกอาจจะเริ่มพร้อมกันในวันที่ 15 ของทุกเดือนก็ได้นะครับแล้วประเทศไทยของเราก็จะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ ในช่วงนี้นะครับเราจะมาดูเรื่องราวของความคืบหน้าเหตุการณ์วิกฤตผู้อพยพในยุโรปจนถึงขณะนี้ชาติยุโรปยังไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงแนวทางการกระจายผู้อพยพไปยังประเทศสมาชิกได้นะครับทำให้รัฐบาลหลายประเทศออกมาตรการควบคุมพรมแดนเพื่อจำกัดผู้อพยพที่หลั่งไหลเข้าประเทศเราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ประเทศฮังการีซึ่งเป็นประตูทางเข้าหลักของผู้ลี้ภัยจากเซอร์เบียติดตั้งรั้วลวดหนามตามแนวชายแดนทางใต้ที่ติดกับเซอร์เบียและปิดกั้นเส้นทางรถไฟเส้นทางหลักที่ผู้อพยพใช้เดินทางเข้าฮังการีพร้อมกันนี้ได้ระดมทหารและตำรวจจำนวนมากลาดตระเวนบริเวณพรมแดนเพื่อสกัดกั้นผู้ลี้ภัยสงครามจากเซอร์เบียอิรักและอัฟกานิสถานไม่ให้เข้าประเทศอีกต่อไป นับตั้งแต่เกิดวิกฤตผู้ลี้ภัยสงครามเมื่อต้นปี 2558 มีผู้อพยพกว่า 190,000 คนทะลักเข้าฮังการีเพื่อผ่านไปยังส่วนอื่นๆของยุโรปอย่างต่อเนื่องนับเป็นวิกฤตผู้อพยพครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบ 20 ปีของยุโรปมาตรการขั้นเด็ดขาดนี้ทำให้ผู้อพยพราว 700-800 คนรวมทั้งเด็กเล็กๆติดค้างอยู่ชายแดนฝั่งเซอร์เบียพวกเขาต้องนอนบนพื้นถนนท่ามกลางอากาศหนาวเย็นวันนี้ผู้อพยพที่อยู่ใต้ภาวะกดดันได้ปีนรั้วพลางร้องตะโกนให้เปิดพรมแดนหลายคนชูป้ายข้อความเราไม่มีอาหารเราไม่มีน้ำมาตรการปิดพรมแดนทำให้พวกเขามืดแปดด้านไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ขณะเดียวกันก็ไม่อาจหันหลังกลับไปยังบ้านเกิดที่เต็มไปด้วยไฟสงคราม
I don't know what should we do. If we go back, we will die. They are very far from here that we are coming here. Today we are coming by foot in here.
ด้านประเทศอื่นๆในยุโรปที่เคยเปิดพรมแดนรับผู้อพยพเริ่มไม่มีพื้นที่เพียงพอที่จะรองรับผู้อพยพจำนวนมหาศาลได้อีกต่อไปโดยในเยอรมนีประกาศมาตรการควบคุมพรมแดนชั่วคราวเป็นครั้งแรกบริเวณชายแดนทางใต้ที่ติดกับออสเตรียหลังผู้อพยพ 16,000 คนทะลักเข้าเยอรมนีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยตำรวจชายแดนได้ตรวจตรายวดยานและผู้ผ่านแดนอย่างเข้มงวดมากขึ้นด้านออสเตรียที่ประสบปัญหาไม่ต่างกับเยอรมนีสั่งปิดทางหลวงสาย A4 ที่เชื่อมต่อกับชายแดนฮังการีแล้วในวันนี้รวมทั้งหยุดเดินรถไฟจากนิเคลสดอร์ฟเมืองพรมแดนออสเตรียฮังการีไปยังกรุงเวียนนาทำให้ผู้อพยพเรือนหมื่นติดค้างอยู่บริเวณพรมแดน
We tried to bring them further to an accommodation where we can supply them, but at the moment all accommodations, all places are overcrowded or they're full. So we ran out of places for those refugees. The discussions are going on where we can find more space or more places to bring them. So it's at the moment very hard to can give a help.
ความโกลาหลตามตะเข็บชายแดนต่างๆนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากรัฐมนตรีมหาดไทยของชาติยุโรปที่ประชุมร่วมกันที่สำนักงานเลขาธิการ EU กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมไม่สามารถบรรลุข้อตกลงการกระจายผู้อพยพไปยังชาติสมาชิกทั่วยุโรปได้ทำให้ประเทศที่เปิดรับผู้อพยพก่อนหน้านี้ต้องรับภาระหนักนำมาสู่การปิดพรมแดนเพื่อยุติการไหลทะลักของคลื่นผู้อพยพ
One News ตรงไปตรงมา